ด้วยคำแนะนำของกู่ไปชินสือเทียนจึงไม่แตะต้องตระกูลจินอีกต่อไป อย่างไรก็ตามชินสือเทียนไม่ใช่คนใจดีเขาเป็นหัวหน้าของนิกายปีศาจเจ้านิกายปีศาจที่ไร้ยางอายไร้ความปราณีและกระหายเลือดจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ หลังจากกลับมาและรอให้ดอกบัวหทัยประทุมม่วงโตเต็มที่ เขาก็ดูดซับมันและเข้าเก็บตัวเมื่อเขาออกจากการเก็บตัวกู่ไปสามารถสัมผัสได้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ในร่างกายของชินสือเทียนอย่างชัดเจน มันเหมือนมีภาพลวงตาที่เขาไม่สามารถข้ามผ่านไปได้ ไม่มันไม่ใช่ภาพลวงตา หลังจากซึมซับดอกบัวฤทัยประทุมม่วงที่โตเต็มที่แล้ว ชินสือเทียนก็ก้าวถึงขั้นสู่อาณาจักรสวรรค์ ในตอนนี้เขาเป็นผู้อยู่ยงคงกระพันและเป็นอมตะบนผืนทวีปนี้ หลังจากนั้น ฉินสือเทียนได้นำคนมายังตระกูลจินอีกครั้ง เขาไม่ได้ฆ่าจินเหยียนฮั่นและโม่ไห่เกอแต่เพียงทำลาย ตันเถียนและเส้นลมปราณของจินเหยียนฮั่นเท่านั้นนอกจากนี้เขายังทำลายตระกูลจินที่ใหญ่โตอีกด้วย พวกเขาจะไม่สามารถฝึกบำเพ็ญได้อีก และจะเป็นได้เพียงคนธรรมดาไปตลอดชีวิต เมื่อบรรพบุรุษผู้ทรงพลังของตระกูลจินปรากฏตัว ก็สายเกินไปเสียแล้วเขาไม่สามารถเอาชนะชินสือเทียนด้วยกำลังได้ ดังนั้นจึงได้แต่ยอมรับว่าเขาโชคไม่ดี เขาถึงกับดีใจที่แม้ว่าปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่ทุกคนในทวีปต่างเกรงกลัวและสาปแช่งจะทำลายตระกูลจิน แต่ก็ไม่ได้ฆ่าลูกหลานของตระกูลจินทั้งหมด ฉินสือเทียนไม่สนใจเรื่องนี้และหันกลับนิกายปีศาจ ในฐานะเจ้านิกายปีศาจเขามักจะทำทุกอย่างตามที่เขาต้องการ ไม่จำเป็นต้องให้ใครดีใจหรือหวั่นไหว คราวนี้โม่ไห่เกอไม่ตายแม้ว่าเขาจะอยู่กับจินเหยียนฮั่นโดยไม่มีฉินสือเทียนเป็นตัวร้ายและไม่มีการเสียสละชีวิตและความตายอันน่าซาบซึ้งใจ และเขาก็ไม่ใช่ไฝสีชาติในดวงใจที่จินเหยียนฮั่นยังคิดถึงเสมอมาอีกต่อไป แม้ว่าจินเหยียนฮั่นจะรับเขาเข้ามา แต่เขาก็ไม่ได้เป็นเพียงคนเดียวที่อยู่เคียงข้างจินเหยียนฮั่น ยิ่งไปกว่านั้นเขายังเป็นผู้ชายคนหนึ่งเขาไม่สามารถสืบสานทายาทของตระกูลจินได้ และก็ไม่มีภูมิหลังที่แข็งแกร่งไม่ได้มีสถานะที่เหมาะสมเคียงข้างจินเหยียนฮั่นด้วยซ้ำ เขาเป็นเพียงของเล่นทางเพศเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นจินเหยียนฮั่นได้กลายเป็นคนพิการเพราะเขา และจะไม่มีวันได้ขึ้นสู่ตำแหน่งผู้หลุดพ้นสูงสุดได้ตลอดชีวิตที่เหลือดังนั้น จินเหยียนฮั่นจึงได้มีความเครียดแค้นต่อเขาเป็นเวลานาน และทัศนคติที่มีต่อเขานั้นหยาบคายและเย็นชาอย่างยิ่ง ทุกครั้งที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น โม่ไห่เกอก็อดไม่ได้ที่จะร้องไห้ในใจเขาเสียสละมากมายเพื่อจินเหยียนฮั่น เขาทรยศต่อนิกายปีศาจเพื่อจินเหยียนฮั่น ทรยศต่ออาจารย์ของเขาเพื่อจินเหยียนฮั่น และยอมสละทุกอย่างเพื่อจินเหยียนฮั่น แต่สุดท้ายแล้วเขาก็เป็นเพียงหนึ่งในผู้ชายและผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างจินเหยียนฮั่นเท่านั้น เขาเป็นคนเดียวที่จำคำสาบานที่จินเหยียนฮั่นเคยให้ไว้กับเขาได้ เมื่อคิดย้อนกลับไปในสมัยที่เขาอยู่ในนิกายปีศาจและสมัยที่ฉินสือเทียนคอยเอาใจเขาอย่างไม่สิ้นสุด เขาสงสัยหลายครั้งในใจว่ามันคุ้มค่าที่แลกกับจินเหยียนฮั่นหรือไม่ ส่วนจินเหยียนฮั่น เนื่องจากเขาไม่สามารถฝึกฝนพลังจิตวิญญาณได้อีกต่อไป เขาจึงกลายเป็นคนธรรมดา ไม่ว่าเขาจะฉลาดแค่ไหนเขาก็ไม่มีวันบรรลุสิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้ได้ เขาใช้ชีวิตได้เพียงเป็นคนธรรมดา สำหรับคนที่ทะเยอทะยานอย่างเขา ชีวิตที่เหลือคงจะต้องมืดมนไปตลอดชีวิต หลังจากกลับสู่นิกายปีศาจแล้วชินสือเทียนก็สามารถทำลายพันธนาการของโลกนี้และไปสู่โลกแห่งตำนานอันแข็งแกร่งที่ทุกคนในแผ่นดินใหญ่ปรารถนาได้ อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ไปแต่กลับเป็นเจ้านิกายปีศาจต่อไป ความแตกต่างก็คือมีชายหนุ่มรูปงามอยู่เคียงข้างเขา ตามที่ผู้ที่ได้เห็นชายหนุ่มเล่า แม้ว่ารูปร่างหน้าตาและร่างกายของชายหนุ่มจะธรรมดา แต่ชินสือเทียนกลับหลงไหลในตัวเขามาก ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็พาชายหนุ่มไปด้วย และไม่ยอมให้ห่างกายไปแม้แต่ครึ่งชั่วยาม เขาหลงไหลในตัวชายหนุ่มมากกว่าโม่ไห่เกอในอดีตเสียอีก หนึ่งร้อยปีต่อมาชายหนุ่มก็เสียชีวิตไปก่อนเจ้านิกายปีศาจฉินสือเทียนผู้มีอายุยืนยาวถึง หนึ่งพัน ปีได้ทำลายหัวใจตัวเองและไปลงนรกพร้อมกับชายหนุ่ม ทั่วทั้งแผ่นดินใหญ่ต่างทอดถอนใจและยกย่องเจ้านิกายปีศาจว่าเป็นคนเลือดเย็นและกระหายเลือดจริงๆ เมื่อกู่ไปกลับมายังอวกาศอันมืดมิด สภาพแวดล้อมโดยรอบก็ยังคงเหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นร่างวิญญาณของเขาแข็งแกร่งกว่าเดิม อย่างไรก็ตาม เมื่อเขากลับมายังท้องฟ้า ที่เต็มไปด้วยดวงดาวอีกครั้งเขาก็รู้สึกตกตะลึงเล็กน้อย เพราะเขาใช้ชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงมาเป็นเวลาถึง หนึ่งร้อย ปี เขาต้องการเวลาเพื่อปรับตัวต่อสถานการณ์ปัจจุบัน เจ้ารู้สึกอย่างไรบ้าง เสียงลึกลับที่เขาไม่ได้ยินมานานดังขึ้น กูไปก็กลับมามีสติอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ได้เผชิญหน้ากับพื้นที่ว่างเปล่า มันถูกแทนที่ด้วยชายร่างสูงในชุดเกราะสีดำปรากฏตัวขึ้นกลางอากาศตรงหน้าเขา ร่างกายของชายผู้นี้ค่อนข้างโปร่งใส คงจะอยู่ในร่างของภาพลวงตาเช่นเดียวกับที่กู่ไปเคยเห็นเมื่อเรียกเขาในระหว่างภารกิจ กู่ไปรีบเอากำมือประกบทำความเคารพ นายท่าน เอาละภารกิจสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีจิตวิญญาณของเจ้าดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นมาก แม้ว่าชายลึกลับจะกำลังสรรเสริญเขา แต่ดวงตาที่เปิดเผยออกมาจากหน้ากากก็ยังคงเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง ไม่มีใครกล้ามองตรงไปที่เขาราวกับว่าไม่มีอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์อยู่ในนั้น ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือในครั้งนี้ครับ นายท่าน กูไปไม่กล้าที่จะมองเขาต่อไป รัศมีเย็นชาของอีกฝ่ายนั้นน่ากลัวอย่างยิ่ง ไม่จำเป็นต้องขอบคุณข้าคราวที่แล้ว เป็นรางวัลของเจ้าครั้งนี้ภารกิจผ่านไปแล้วเจ้าต้องการเริ่มภารกิจทันทีหรือพักผ่อนสักพัก ชายลึกลับพูดอย่างใจเย็น ผมอยากพักผ่อน กู่ไปลังเล นายท่านผมขอถามอีกคำถามได้ไหมครับ ถามมา นายท่านท่านบอกว่าคนในโลกเหล่านั้นมีวิญญาณแล้วเมื่อพวกเขาตายไปพวกเขาจะกลับชาติมาเกิดใหม่หรือเปล่าครับ วิญญาณจะเกิดใหม่เป็นธรรมดา แล้วเมื่อเราทำภารกิจเสร็จแล้ว เราจะสามารถพบปะผู้คนในอดีตได้อีกครั้งหรือเปล่าครับ กู่ไปกลั้นหายใจและถาม ใช่แต่ความเป็นไปได้ไม่สูงนักโลกมีมากเกินไป ชายลึกลับมองกู่ไปอย่างเย็นชาจากนั้นเขาก็กล่าวต่อ เจ้าถามคำถามนี้เพราะเจ้าคิดถึงผู้คนในโลกเหล่านั้นงั้นหรือ กู่ไปไม่ได้พูดอะไรเขาไม่รู้จะตอบอย่างไรเพราะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันอย่างไรก็ตามเมื่อเขาจากไปในครั้งนี้เขารู้สึกลังเลเล็กน้อยกว่าตอนที่ภารกิจแรกจบลง แม้ว่ามันจะจางมากแต่เขาก็สามารถรู้สึกได้เพราะมันเป็นอารมณ์ที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน แท้จริงแล้วการคิดถึงมันก็ไม่สำคัญหรอก ไม่ใช่ว่าจะไม่มีคนแบบนั้นในหมู่พวกเจ้า พวกเขาคิดถึงความมั่งคั่ง สถานะอำนาจภูเขาและความงดงามในโลกนี้แต่ข้าขอเตือนว่าเจ้าแตกต่างจากผู้คนในโลกเหล่านั้น พวกเขาจะกลับชาติมาเกิดใหม่หลังจากที่พวกเขาตายไป หากเจ้าหลงยึดติดและตายไปเจ้าก็จะตายจริงๆ ชายลึกลับมองดูท่าทางของกู่ไปน้ำเสียงของเขาไร้อารมณ์ กู่ไปเจ้ารู้ไหมว่าทำไมข้าถึงเลือกเจ้าตั้งแต่แรก นายท่านโปรดให้ความกระจ่างแก่ผมด้วยครับ ก่อนหน้าเจ้า จนได้เลือกคนไว้มากมายจนถึงตอนนี้พวกเขาได้ทำหน้าที่รับใช้เจิ้นอย่างไรก็ตาม พวกเขาได้ไปยังโลกที่แตกต่างกันและไม่เคยกลับมาอีกเลย เจ้ามีข้อได้เปรียบที่ไม่มีใครมี นั่นก็เพราะว่าเจ้าไม่มีหัวใจ เจ้าเป็นคนที่ไม่มีอารมณ์โดยธรรมชาติ เจ้าจะไม่ยอมให้ความรู้สึกของเจ้ามาส่งผลต่อการตัดสินใจ แม้ว่าเจิ้นจะไม่ถือสาที่ผู้ใต้บังคับบัญชาของเจิ้นจะต้องตายในโลกเหล่านั้น เพราะอารมณ์เป็นสิ่งที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ แต่กู่ไปเจิ้นรู้สึกว่าเจ้าจะเป็นคนที่มีชีวิตอยู่ได้นานที่สุดอย่างแน่นอน สีหน้าของกู่ไปแข็งค้าง เขาไม่ได้พูดอะไร เขาก้มหน้าลงเพื่อซ่อนริ้วคลื่นในดวงตา อดไม่ได้ที่จะเอื้อมมือไปแตะหน้าอกของตัวเองที่ดูเหมือนจะไม่มีการเต้นของหัวใจ ขอบคุณครับนายท่าน ผมเข้าใจแล้วผมอยากเริ่มภารกิจทันที หลังจากนั้นไม่นานเขาก็เอามือประกบกันแล้วพูดอย่างใจเย็น ตู้อินซีบอกไว้ก่อนเลยนะ ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าเป็นก้อนเนื้อที่ข้าอุ้มท้องมาสิบเดือนและยังเสียดายที่จะทิ้งขว้าง ข้าคงไม่สนใจว่าเจ้าจะอยู่หรือตาย พรุ่งนี้เราจะไปที่จวนตระกูลฟู่ ข้าขอบอกไว้ก่อนภายหน้า เจ้าต้องประพฤติตัวให้ดีและอย่าได้ก่อปัญหา ไม่เช่นนั้นข้าจะไล่เจ้าออกไปก่อนเจ้าจะก่อปัญหาใหญ่แน่นอน ทันทีที่กู่ไปตื่นขึ้น สิ่งแรกที่เขารู้สึกก่อนจะลืมตาขึ้น คือมีคนกำลังใช้นิ้ว จิ้มศีรษะตัวเองและมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังตำหนิเขาอย่างรุนแรง แต่ก่อนที่เขาจะลืมตาเพื่อมองดูคนตรงหน้าและบริเวณโดยรอบ ความรู้สึกเจ็บปวดที่ไม่อาจบรรยายได้ก็ปรากฏขึ้นในอกทันที จากนั้นข้อมูลจำนวนมหาศาลเกี่ยวกับเนื้อเรื่องก็ถูกส่งมายังจิตใจของเขาโดยอัตโนมัติ ทำให้รู้สึกเหมือนหัวของเขาพองโตและเจ็บปวด นามเดิมของเจ้าของร่างเดิมคือ ตู้อินซีเขาเป็นบุตรชายของนางโลมในหอคณิกา มารดาของเขานาม ตู้ไห่ถัง ซึ่งมีชื่อจริงว่าตู้เอ้อยาเดิมทีเป็นบุตรสาวคนรองของตระกูลตู้ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งเนื่องจากครอบครัวของนางยากจนและไม่สามารถเลี้ยงดูได้ นางจึงถูกขายให้กับหอคณิกา หลังจากมาถึงหอคณิกาแล้ว ตู้เอ้อยาไม่ใช่ไม่ต่อต้านแต่นางถูกแม่เล้าทุบตี และให้อดอาหารอยู่หลายวันดังนั้นนางจึงเชื่อฟัง การบอกว่านางไม่มีกระดูกสันหลังนั้นไม่ต่างอะไรกับการใช้ชีวิตและการกินอยู่เลย ตู้ไห่ถังมีชีวิตที่ยากลำบากมาตั้งแต่เด็กเช่นกัน ลึกๆแล้วนางไม่อยากใช้ชีวิตแบบเดิมอีกต่อไป อย่างไรก็ตามที่บ้านนางไม่เป็นที่ชื่นชอบของพ่อแม่ นางทำงานหนักตลอดทั้งวันและไม่มีอาหารให้อิ่มท้อง แต่ในหอคณิกานางมีทั้งอาหารและเครื่องดื่มดีๆ มีเสื้อผ้าใหม่ๆให้ใส่ตู้เอ้อยาจึงลงหลักปักฐานและเปลี่ยนชื่อของนางเป็นตู้ไห่ถังอย่างเป็นทางการ แม้ว่าตู้ไห่ถังจะเกิดในครอบครัวชาวนา แต่นางก็งดงามและมีเสน่ห์จนอาจกล่าวได้ว่า ผู้ดูแลหอคณิกาต้องการสอนให้นางเป็นนางโลมชั้นสูง เพื่อไม่ให้ต้องทนทุกข์และใช้ชีวิตที่ดีนางจึงทุ่มเทอย่างหนักเพื่อร่ำเรียน ในที่สุด ตู้ไห่ถังก็กลายเป็นนางโลมชั้นสูง ทุกการเคลื่อนไหวของนางช่างน่าหลงใหลและทำให้ชายหลายพันคนหลงรักนาง จากนั้นเรื่องราวอันแสนเศร้าสลดก็บังเกิดขึ้น เมื่อนางโลมโฉมงามได้พบกับบัณฑิตหนุ่มยากจนที่กำลังจะไปสอบจ้วงหยวนที่เมืองหลวง ซึ่งก็คือบิดาของเจ้าของร่างเดิมนั่นเอง ทั้งสองต่างตกหลุมรักกันและสร้างเรื่องราวความรักอันซาบซึ้งกินใจ มารดาเจ้าของร่างเดิมใช้เงินเก็บทั้งหมดของนาง เพื่อช่วยให้ชายหนุ่มเดินทางไปสอบแล้วกลับมาแต่งงานกับนาง นางจะต้องกลายเป็นหญิงสาวที่เหล่านางโลมจะต้องริษยา แต่อนิจจา ชายหนุ่มได้เป็นจ้วงหยวนแต่กลับไปแต่งงานกับคุณหนูสูงศักดิ์ ยังดีที่อย่างน้อยเขาก็ยังมาไถ่ตัวมารดาและตั้งใจเลี้ยงดูในฐานะอนุ ไม่ว่าพฤติกรรมของอนุจะสมบูรณ์แบบเพียงใด ก็ไม่สามารถหลบเลี่ยงสายตาดุจเหยี่ยวของภรรยาหลวงที่คอยสังเกตและคอยระวังได้ ในไม่ช้าด้วยความช่วยเหลือของภรรยาที่แสนสง่างามและจิตใจดี มารดาของเขาก็ถูกจับชู้ได้คาเตียง บิดาผู้มีความสามารถได้เป็นถึงจ้วงหยวน ไม่สงสัยเลยแม้แต่น้อยว่า เหตุใดมารดาซึ่งตั้งครรภ์ได้หลายเดือนถึงมีชู้ ด้วยการยุยงข้างหูของภรรยาเอกแสนดี เขาจึงเพียงแค่คาดเดาว่ามารดารอเวลาตัดความสัมพันธ์กับเขามานานแล้ว ผลสรุปคือมารดาถูกไล่ออกมาพร้อมกับเด็กในท้อง ส่วนภรรยาเอกสูงศักดิ์ก็เริ่มถูมือเตรียมแผนใหม่เพื่อขับไล่อนุที่งดงาม ดุจบุปผารายต่อไป เมื่อไม่มีเงินและบ้านให้คุ้มหัว หลังตู้ไห่ถังให้กำเนิดเจ้าของร่างเดิม ก็จำต้องกลับไปอยู่ในหอคณิกาเช่นเดิม เพราะนอกจากหน้าตาแล้วนางก็ไม่มีความสามารถอื่นใดที่จะเลี้ยงตัวได้ ด้วยความสัมพันธ์ที่วุ่นวายและซับซ้อนเช่นนี้ ตั้งแต่แรกเกิดมารดาที่โกรธเกลียดชังบิดาจึงอยากบีบคอเขาหลายครั้ง แต่อาจเพราะธรรมชาติความเป็นแม่ที่เหลืออยู่ นางจึงยอมแพ้นับครั้งไม่ถ้วนและไม่ทิ้งขว้างแต่เลี้ยงดูเขาแทน แม้ว่ามารดาจะไม่บีบคอเขาจนตายแล้วโยนทิ้ง แต่เพราะบิดาของเขานางจึงไม่ได้ปฏิบัติกับเขาดีนัก โดยทั่วไปแล้วถ้านางไม่ตีเขานางก็จะดุด่าเขา แม้ว่าวัยเด็กแบบนี้จะน่าเศร้าแต่เจ้าของร่างเดิมกลับไม่มีความรู้สึกเครียดแค้นใดๆเลย มารดาไม่ได้ปฏิบัติกับเขาอย่างดี แต่ในท้ายที่สุดนางก็ให้ชีวิตแก่เขาและให้การเลี้ยงดู นางมีลิ้นแหลมคมแต่มีหัวใจอ่อนนุ่มดั่งเต้าหู้ บางครั้งนางก็จะใส่ใจเขาและทำชุดใหม่ให้ในวันเกิด ยิ่งไปกว่านั้นนางไม่ได้พาเขาไปด้วยแต่แอบเลี้ยงเขาไว้ข้างนอกแทนเพื่อป้องกันไม่ให้เขาถูกนำเข้าไปในหอคณิกา ผู้คนที่มีอาชีพในหอคณิกาถือเป็นชนชั้นล่างสุด เช่นเดียวกับเหล่าอนุคนรับใช้และข้าทาสคนเหล่านี้มักจะถูกดูถูกเหยียดหยาม หมายรวมถึงไม่มีสิทธิ์ที่จะสมรสกับคนชั้นสูง หากเจ้าของร่างเดิมยังดำเนินชีวิตเช่นนี้ก็คงจะไม่เลวร้ายนัก เขาเป็นคนอ่อนแอและขี้ขลาด ไม่เคยได้ร่ำเรียนในสถานศึกษาและไม่มีความทะเยอทะยานใดๆ แต่น่าเสียดายที่มารดาของเขาไม่ใช่คนที่จะยอมทนทุกข์ยากก่อนที่นางจะเหี่ยวเฉาโรยรานางได้ล่อลวงพ่อค้าผู้มั่งคั่งคนหนึ่งคือ นายท่านฟู่ให้มาไถ่ตัวนางได้และอีกฝ่ายถึงกับรับนางเข้าจวนในฐานะอนุ เจ้าของร่างเดิมได้ถูกมารดาพาตัวไปด้วย ใครจะไปรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้เขาจะต้องพบกับชีวิตอันแสนโชคร้ายและน่าเศร้า มารดาของเจ้าของร่างเดิมนั้นงดงามและมีไหวพริบ ดังนั้นนางจึงได้รับความเอาใจใส่จากนายท่านฟู่ ดังนั้นเมื่อเขาตามมารดาไปที่คฤหาสน์ฟู่ เขาก็ควรจะมีชีวิตที่ดี แต่ตัวตนของเขานั้นดูแปลกแยกมาก เพื่อหน้าตาของตระกูลฟู่ เขาจึงกลายเป็นหลานชายของตู้ไห่ถัง ภายนอกเขาเรียกตู้ไห่ถังว่าท่านป้า แต่ในความเป็นจริงหลายคนต่างรู้ดีว่าเขาเป็นลูกนอกสมรสของตู้ไห่ถัง นายน้อยและคุณหนูในตระกูลฟู่ต่างไม่ชอบเขาและคนรับใช้ของตระกูลฟู่ก็ดูถูกเขาเช่นกัน เขามีบุคลิกขลาดอายและไม่กล้าพูดอะไรเมื่อถูกกลั่นแกล้ง เมื่อเวลาผ่านไปบุคลิกของเขาก็ยิ่งถดถอยมากขึ้น สิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้น เนื่องจากเขาได้รับยีนที่ดีจากพ่อแม่ เขาจึงตัวเล็กและผอมเมื่อยังเด็ก เขามักจะก้มหน้าและมีหน้าตาขี้ขลาดอยู่เสมอ เมื่อเขาเติบโตและใบหน้าก็เริ่มคมชัดขึ้น เขาเป็นผู้ชายอย่างชัดเจนแต่ใบหน้ากลับงดงามกว่าผู้หญิง โดยเฉพาะดวงตาของเขาที่ดูเหมือนจะได้รับยีนบางอย่าง ที่ถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นจากทั้งบิดาและมารดา เขามีนัยตาแปลกประหลาดในตำนาน ซึ่งสามารถก่อกำเนิดให้ผู้ชายและผู้หญิงออกมาแสนงดงามได้เท่านั้น ทุกครั้งที่นัยตาของเขาขยับและสะท้อนแสงแดด นัยตาสีดำก็จะเผยให้เห็นสีน้ำเงินเข้ม ดวงตาใสราวกับคริสตัลราวกับอัญมณีไร้ตำหนิที่สามารถสะกดดวงจิตได้ ด้วยรู้จักอันทอดตาล่อใจร่างเดิมจึงเลื่อนจากคนที่ถูกรังแกและมีชีวิตอันน่าเวทนา กลายมาเป็นฝ่ายรับที่ใครก็จ้องจะจับกด หลังจากรับพล็อตเรื่องมาถึงจุดนี้ กูไปรู้สึกโดยสัญชาตญาณว่ามีบางอย่างผิดปกติ และความเจ็บปวดตรงหน้าอกก็เพิ่มมากยิ่งขึ้น หลังจากผ่านไปครู่หนึ่งกูไปก็ลืมตาขึ้นและสีหน้าก็เริ่มมืดครึ้ม สาเหตุก็ไม่ใช่อะไรอื่น นอกจากความจริงที่ว่าร่างเดิมของภารกิจนี้ เป็นตัวเอกในนิยาย เอส เอ็ม โบราณ กูไปอดไม่ได้ที่จะกุมหน้าผากโดยทั่วไปพวกนิยาย เอส เอ็ม ก็ไม่ได้มีเนื้อเรื่องซับซ้อนมากมายอะไร ส่วนใหญ่เนื้อเรื่องจะประมาณว่าฝ่ายรับถูกฝ่ายรุกจับกดแบบนั้น ฝ่ายรับถูกฝ่ายรุกจับกดแบบนี้ และฝ่ายรับถูกจ้องรุมกดจากหลายฝ่ายรุก แต่โลกที่เขาอยู่นั้นไม่ใช่โลกนิยายซาดิสธรรมดาธรรมดา แต่เป็นโลกนิยาย เอส เอ็ม แบบซาดิสมากๆ ดังนั้นเนื้อเรื่องจึงเข้มข้นมาก ในเนื้อเรื่องเดิมหลังจากร่างเดิมค่อยๆ เผยโฉมหน้าอันแสนงดงามเย้ายวนออกมาคนแรกที่พบเขาก็คือลูกชายคนรองของนายท่านฟู่ อีกฝ่ายเป็นคนเจ้าสำราญและมัวเมาในตัณหาราคะแต่กลับเป็นที่ชื่นชอบของนายท่านฟู่อย่างมาก ดังนั้นหลังจากที่คนคนนั้นเห็นเจ้าของร่างเดิม ชีวิตของเจ้าของร่างเดิมจึงดำเนินชีวิตพุ่งไปในเส้นทางแห่งโศกนาฏกรรมที่เต็มไปด้วยดอกเบญจมาศน้อยและเหล่าแตงกวา หลังจากถูกคุณชายรองข่มเหงจนหมดสิ้น เขาก็ได้พบกับคนชั่วร้ายที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต นั่นก็คือคุณชายใหญ่ของตระกูลฟู่ ฟูจินลี ตามที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้นี่เป็นนิยาย เอส เอ็ม แสนโหดร้ายหลังจากที่พบกับฟูจินหลีและถูกพาไปอยู่ข้างกาย ชีวิตของเจ้าของร่างเดิมอาจกล่าวได้ว่า ออกจากถ้ำหมาป่าและเข้าไปในถ้ำเสือ ทำให้ทั้งร่างกายและจิตใจต้องทนทุกข์ทรมาน ฟูจินหลีสังเกตเห็นเขาเพราะในตาสีน้ำเงินอันแสนพิเศษของเขา ทุกคนต่างรู้ว่าคุณชายใหญ่แห่งตระกูลฟู่เป็นคนเย็นชาและไร้หัวใจแต่แท้จริงแล้วหัวใจของเขาถูกดอกบัวขาวแสนบริสุทธิ์จับจองอยู่แล้ว น่าเสียดายที่ทั้งสองถูกลิขิตให้มีบุพเพแต่ไร้วาสนา ถือเป็นเรื่องโชคร้าย ที่เจ้าของร่างเดิมมีดวงตาคู่งามเช่นเดียวกับไปเหลียนฮัว ดังนั้นเขาจึงกลายมาเป็นตัวแทนของไปเหลียนฮัว เจ้าของร่างเดิมได้รับการปรนนิบัติอย่างดีในฐานะตัวแทนอนิจจาวันเวลาดีๆช่างแสนสั้นเมื่อดอกบัวขาวในใจของฟู่จินหลีกลับมาเจ้าของร่างเดิมก็ต้องเผชิญกับชะตากรรมอันเลวร้าย เพื่อที่จะเอาใจไปเหลียนฮัว ผู้ถูกทรยศ ฟู่จินหลีจึงเมยเฉยเมื่อเขาถูกไปเหลียนฮัวทุบตีและทำร้าย ในท้ายที่สุดไปเหลียนฮัวก็ควักดวงตาคู่ที่งดงามไม่แพ้ตัวเองออกมาแล้วโยนร่างเดิมไปในป่าเหมือนผ้าขี้ริ้วให้ตายอย่างน่าสมเพช หลังจากตายไปแล้วเจ้าของร่างเดิมจึงเจ็บปวดและไม่เต็มใจอย่างยิ่ง ดังนั้นเขาจึงทำข้อตกลงกับนายท่านของกู่ไป เขาต้องการเอาคืนทุกคนที่เคยเด็ดดอกเบญจมาศของเขา เขายังต้องการได้รับความรักจากฟู่จินหลี่ เขาต้องการให้ ฟู่จินหลี่ตกหลุมรักตู้อินซีอย่างสุดซึ้ง จากนั้นก็ถูกเขี่ยทิ้งเพื่อให้ทรมานเหมือนเช่นเขา หลังจากรับรู้เนื้อเรื่องทั้งหมดแล้ว กู่ไปก็เช็ดเลือดและน้ำตาออกจากใบหน้า เขาเพียงแค่รู้สึกว่าอนาคตของภารกิจนี้ดูเหมือนจะมืดมน หากเจ้าของร่างเดิมต้องการทรมานร่างกายของฟู่จินหลี่เขาก็มีหลายวิธี ที่จะทำให้เลือดของฟู่จินหลี่ไหลลงสู่แม่น้ำเหลือง แต่การทรมานหัวใจ ของฟู่จินหลี่เป็นเรื่องยากมากสิ่งที่เข้าใจยากที่สุดในโลกคือหัวใจของมนุษย์ ยิ่งกว่านั้น ฟู่จินหลี่เป็นคนประเภทไหน นั่นคือก้อนน้ำแข็งที่เย็นชาและก้อนน้ำแข็งก้อนนี้มีใครบางคนอยู่ในใจแล้ว ดอกบัวสีขาวบริสุทธิ์แสงจันทร์สีขาวที่ไม่อาจลืมเลือน ความยากของภารกิจนี้เพิ่มขึ้นเป็นห้าดาวทันที อย่างไรก็ตามไม่ใช่นิสัยของกู่ไปที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ไปแบบนี้ เพราะหากภารกิจล้มเหลวเขาจะต้องตายแม้ว่าจะเป็นภูเขาดาบหรือทะเลเพลิง เขาก็ต้องยอมจำนน ถึงบิ๊กบอสชั่วร้ายจะน่ากลัวแค่ไหน ก็ยังเป็นมนุษย์ไม่ใช่เทพมนุษย์มีความรู้สึกตราบใดที่เขาหนังหน้าหนาพอและมีกำลังมากพอเขาก็ไม่เชื่อว่าเขาจะเอาชนะบิ๊กบอสชั่วร้ายไม่ได้ ตอนนี้เนื้อเรื่องยังอยู่ในจุดเริ่มต้น ตู้ไห่ถังเพิ่งถูกนายท่านฟู่ไถ่ตัวพรุ่งนี้ถึงจะเป็นวันที่ต้องเดินทางไปที่จวนของตระกูลฟู่ ก่อนวางแผนจัดการกับฟู่จินลี บิ๊กบอสตัวร้ายตัวนี้เขาควรคิดให้รอบคอบว่าจะใช้ชีวิตให้ดีในจวนของตระกูลฟู่และปกป้องดอกเบญจมาศน้อยของเขาได้อย่างไร เพราะที่นั่นมีเหล่าแตงกวาแอบจ้องดอกเบญจมาศน้อยของเขาอยู่ทุกหนทุกแห่ง ในตอนเที่ยงของวันรุ่งขึ้น บุตรชายคนโปรดของนายท่านฟู่ก็มารับพวกเขาแม่ลูกที่หอคณิกา พูดได้ว่าถึงแม้ว่าตู้ไห่ถังจะไม่ได้มีรสนิยมดีและเลือกคนเลวในตอนนั้น แต่ในแง่ของ การล่อลวงผู้ชายในฐานะนางโลมชั้นสูง นางก็ได้ร่ำเรียนตำราจนบรรลุจนถึงจุดที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบ ในเวลานี้นายท่านฟู่หลงไหลในตัวนางอย่างมาก ความภาคภูมิใจของสาวนางโลมนั้นดูน่าเกรงขามมากภายใต้สายตาอิจฉาของเหล่านางโลม ตู้ไห่ถังจึงพองหน้าอกและเชิดหน้าขึ้น ในทางกลับกันกู่ไปกำลังเดินตามพ่อบ้านอย่างเชื่อฟังโดยมีสัมภาระแบกอยู่บนหลังเขาเป็นเพียงตัวภาระ พ่อบ้านเรียกเขาว่าคุณชายน้อย เพื่อแสดงความเคารพต่อตู้ไห่ถัง แต่ไม่ได้ปฏิบัติกับเขาเหมือนคุณชายน้อยเลย ครั้นเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วยาม คณะของนางโลม ผู้แสนจะภาคภูมิใจก็มาถึงประตูจวนหลังหนึ่งซึ่งทั้งโอ่อ่าและหรูหรา ตระกูลฉู่สืบทอดมรดกกันมาอย่างยาวนาน เป็นตระกูลวานิชแสนมั่งคั่งและมีชื่อเสียงมากในแคว้นฉู่ ไม่เพียงแต่ร่ำรวยมากด้วยเงินทอง แต่ยังเปี่ยมล้นไปด้วยอำนาจอีกด้วย พระสนมเฉียนผู้เป็นที่โปรดปรานของฮ่องเต้องค์ปัจจุบันเกิดในตระกูลฟู่ เธอเป็นน้องสาวร่วมสายเลือดของนายท่านฟู่ ด้วยความสัมพันธ์นี้ยิ่งทำให้ตระกูลฟู่ทั้งโดดเด่นและทรงพลังมากขึ้นไปอีก ดังนั้นสำหรับตู้ไห่ถังที่ได้ติดตามนายท่านฟู่และทำให้เขารับนางโลมมาเป็นอนุได้ นอกจากวิธีการอันชาญฉลาดแล้วนางยังโชคดีมากอีกด้วย ตู้ไห่ถังผู้ใช้ชีวิตด้วยการสังเกตสีหน้าของผู้คน รู้จักที่ทางของตนเป็นอย่างดีนางไม่ได้แสดงท่าทีเย่อหยิ่งเพียงเพียงเพราะว่านายท่านฟู่หลงไหลนาง ในทางกลับกันนางย่อตัวคารวะอย่างเคารพต่อนายหญิงที่อยู่ตรงหน้าและยกน้ำชาอย่างนอบน้อม กู่ไปก็เป็นผู้มีสติปัญญามากจึงไม่ได้ตามเข้าไปเพื่อเพิ่มความยุ่งยาก เขายืนก้มหน้ารออยู่ข้างนอกอย่างเชื่อฟัง สองมือของเขาคอยบิดชายเสื้อเพื่อแสดงท่าทางขลาดกลัวและความกังวลใจแต่ความจริงแล้ว ในหัวกำลังคิดวางแผนต่อไปอยู่ อนุคนใหม่กำลังแสดงความเคารพต่อฮูหยินอยู่ ท่านตามบ่าวมาเถอะบ่าวว่าจะพาท่านไปยังเรือนอนุที่นายท่านสั่งให้เตรียมไว้ ตู้ไห่ถังเข้าไปสักพักในที่สุดพ่อบ้านก็ออกมาคนเดียวและพาเขาไปที่ลานบ้านของสนมเพื่อพักผ่อน อืม กู่ไปยังคงพยักหน้าอย่างเชื่อฟังและเดินตามไปอย่างขลาดอาย ภาพลักษณ์ของตัวภาระต่ำต้อยและแสนขี้ขลาดนั้นถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อพวกเขาเดินผ่านประตูข้างกู่ไปก็เหลือบไปเห็นชายเสื้อคลุมอันงดงามจากหางตา จากนั้นความเจ็บแปบก็ปรากฏขึ้นในอก เขาพยายามควบคุมร่างกายและเงยหน้าขึ้นมอง ใครจะรู้ว่าการเงยหน้าครั้งนี้จะทำให้เขานิ่งงันไป เป็นชายหนุ่มที่สวมชุดผ้าไหมสีขาว มีใบหน้าหล่อเหลาและเย่อหยิ่งดวงตาของเขาเย็นชาเหมือนดวงดาวในคืนฤดูหนาว แววตาเย็นชาและไร้อารมณ์ ทำให้มือและเท้าของผู้คนแข็งค้างได้ เวลานี้กู่ไปมีเพียงเขาในสายตาเท่านั้น มีเพียงเงาของเสื้อคลุมผ้าไหมเท่านั้น มันส่งผลต่อหัวใจของกู่ไปอย่างลึกซึ้ง อกของเขาพุ่งพล่านไปด้วยอารมณ์รุนแรง และหัวใจก็แทบจะระเบิดออกมาด้วยคำพูดที่ว่า ข้า รัก ท่าน ทีละคำ กู่ไปใช้เวลาหนึ่งนาทีเต็มในการระงับอารมณ์ที่ไม่ได้เป็นของเขา กู่ไปไม่มีหัวใจความรักอันแรงกล้านี้ย่อมเป็นของเจ้าของร่างเดิม ชายในชุดผ้าไหมสีขาวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามคือเป้าหมายในภารกิจของเขาอย่างไม่ต้องสงสัย นั่นก็คือฟู่จินลี เขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าความรักที่เจ้าของร่างเดิมมีต่อฟู่จินหลี่จะลึกซึ้งถึงขนาดที่อารมณ์ที่หลงเหลืออยู่ในร่างสามารถส่งผลต่อจิตวิญญาณและจิตใจของเขาได้ แม้ว่าอีกฝ่ายจะไม่ได้มองเขาแต่ในอกก็ยังคงเต็มไปด้วยความรัก แม้ว่าขณะพวกเขาพัวพันกันคนคนนั้นก็กระซิบอย่างรักใคร่ที่หูของเขาว่า เหลียนจือเหลียนจือ มันเป็นชื่อของคนอื่นเขาก็ยังยอมรับได้ แม้ว่าอีกฝ่ายจะหัวเราะเยาะและมองเขาเหมือนมดฝุ่น แต่ความรักในใจของเขายังคงมั่นคงราวหินผาและไม่เคยลดน้อยลงเลยแม้แต่น้อย แม้ว่าเขาจะไม่สามารถกลับชาติมาเกิดใหม่ได้หลังความตาย แต่เขาก็ยังต้องการที่จะแลกจิตวิญญาณของตัวเองเพื่อความรักของอีกฝ่าย กู่ไปสูดหายใจเข้าลึกๆดวงตาของเขามืดมนจนอ่านไม่ออก เขาคือตัวเอกของนิยาย เอส เอ็ม ที่โดดเด่นในบทอัศจรรย์เขาถูกบิ๊กบอสชั่วร้ายทำร้ายอย่างน่าสมเพช แต่เขายังคงไม่รู้สึกเสียใจและยังคงแน่วแน่ ช่างเป็นฝ่ายรับตัวน้อยที่หาได้ยากในรอบพันปีจริงๆ หากครั้งนี้เขาไม่สามารถได้รับความรักจากฟู่จินหลี หากเขาไม่สามารถทำให้ ฟู่จินหลีมีเพียง ตู้อินซี อยู่ในหัวใจหากเขาไม่สามารถทำให้ ฟู่จินหลีมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งต่อตู้อินซีและมีความรักที่แน่วแน่ กู่ไปก็จะทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จ ขณะที่เขากำลังครุ่นคิด พ่อบ้านซึ่งเพิ่งรู้ตัวว่าเขาไม่ได้เดินตามไปก็เดินกลับมาหา พอเห็นท่าทางที่เขามองฟู่จวินหลี สีหน้าก็เปลี่ยนไปทันทีเขารีบดึงตัวกู่ไปออกมาและกล่าวเตือน คุณชายน้อย หากท่านต้องการมีชีวิตรอดในจวนตระกูลฟู่ โปรดจำกฎข้อแรกเมื่อท่านเข้ามาในจวน ห้ามเงยหน้าขึ้นใช้สายตาของท่านมองไปยังคุณชายใหญ่ และอย่าเข้าใกล้คุณชายใหญ่ อืม กู่ไปไม่ได้ถามต่อและพยักหน้าอย่างเชื่อฟัง แน่นอนว่าเขารู้ว่าทำไมพ่อบ้านถึงพูดแบบนั้น เป็นเพราะว่าฟู่จินหลี่ไม่ชอบให้ใครมองเขา คนเดียวที่เขาอนุญาตให้มองได้คือดอกบัวขาวดอกนั้น ในเนื้อเรื่องเดิม เมื่อดวงตาของเจ้าของร่างเดิมถูกควักออกมา มีเพียงเสียงที่เย็นชาแต่อ่อนโยนของคนคนนั้นเท่านั้นที่ดังอยู่ในหูของเขา เหลียนจืออย่าโกรธไปเลยข้าจะให้เจ้าเล่นกับดวงตาคู่นี้ เจ้าพอใจหรือไม่ ฟู่จินหลีในใจท่านมีแต่เหลียนจือเท่านั้นทำไมท่านถึงใจร้ายกับอินซีนัก อินซีรักท่านและบูชาท่านรักข้าสิ ท่านรักข้า ท่านรักข้า กู่ไปก้มหน้าลงและเดินตามหลังพ่อบ้านไป จากนั้นก็พยายามระงับอารมณ์ของเจ้าของร่างเดิมเงียบๆเสียงฝีเท้าของเขาหนักอึ้งทุกอย่างในโลกใบนี้ล้วนแต่เป็นละครเกินจริงทั้งสิ้น คนประเภทซาดิสสุดโหดนี่น่ารำคาญสุดๆควักลูกตา ควักลูกตา ควักลูกตา